สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับในการเรียนภาษาจีนวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนนะคะในส่วนของที่3นะคะ ในบทที่2นะคะ ก็คือส่วนของการอ่านนะคะ บทเรียนภาษาจีนนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าเทียนชี่ยื่นเป้านะคะเทียนชี่ยื่นเป้าที่แปลว่า พยากรณ์อากาศนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ก็จะเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศของแต่ละประเทศหรือแต่ละภูมิภาคนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มดูนะคะในส่วนแรกนะคะ เขาบอกว่า ม่านกู่นะคะ จินเทียนฉิงนะคะ ม่านกู่จินเทียนฉิงนะคะ คำว่าม่านกู่นะคะ ลูกในภาษาจีนแปลว่า กรุงเทพมหานครนะคะ จินเทียนแปลว่าวันนี้นะคะ ฉิงย่อมาจากฉิงเทียนนะคะ ที่แปลว่าท้องฟ้า ปลอดโปร่งนะคะ ยาวหน่อยนะคะลูก ม่านกู่จินเทียนฉิงนะคะ ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยวันนี้ท้องฟ้ามันปลอดโปร่งนะคะ 气温25度到32度นะคะ气温25度到32度นะคะ气温นะคะลูกในภาษาจีนนะคะ แปลว่าอุณหภูมินะคะลูกอุณหภูมินะคะ25นะคะ二แปลว่า2十แปลว่า10五แปลว่า5 25ก็คือ25นะคะ ตู้แปลว่าองศานะคะ气温25度ก็คืออุณหภูมิหรือว่าอุณหภูมิเนี่ย25องศานะคะ เต้าในภาษาจีนแปลว่าถึงนะคะลูก 三十二นะคะ 三ในภาษาจีนแปลว่า3十แปลว่า10二แปลว่า2三十二ก็คือ32นะคะ ตู้แปลว่าองศานะคะ เขาบอกว่า ม่านกู่นะคะจินเทียนฉิง气温25度到32度นะคะ ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยวันนี้นะคะอุณหภูมิเนี่ยวันนี้นะคะท้องฟ้ามันจะปลอดโปร่งนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่25องศานะคะ ถึง32องศา เนาะซึ่งก็จะมีรูปภาพนะคะอยู่ด้วยนะคะในด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าอยู่ในหนังสือนะคะลูกก็จะอยู่ในหน้าที่17นะคะ ซึ่งรูปแรกนะคะก็จะเป็นรูปของเสาชิงช้า แล้วก็จะเขียนว่าแบงคอกนะคะ หรือกรุงเทพนะคะ รูปที่2ก็จะเป็น เครื่องมือวัด สภาพภูมิอากาศนะคะ และอันที่ 3 ก็จะเป็นสภาพของอากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ใน PowerPoint เราสื่ออาจจะไม่ชัดนะคะ เด็กๆสามารถ ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หนังสือเรียน หน้า 17 นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูภาพที่ 2 หรือ บรรทัดที่ 2 หัวข้อที่ 2 กันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า ชิงไม้นะคะ จินเทียนอินนะคะ ชิงไม้จินเทียนอิน ชิงไม้ตัวนี้นะคะ แปลว่า เชียงใหม่นะลูกนะ เชียงใหม่ จินเทียนแปลว่าวันนี้นะคะ อินย่อมาจากอินเทียนที่แปลว่าท้องฟ้าครึ้มนะลูกนะ หรือฟ้ามืดนะคะ โยเสียวหยี่นะคะ โยเสียวหยี่นะคะคำว่าโยในภาษาจีนแปลว่ามีนะคะเสียวหรือเสี่ยวแปลว่าเล็กนะคะ หรือแปลว่าน้อยก็ได้นะลูกนะ หยี่แปลว่าฝนนะคะ โยเสียวหยี่ก็คือมีฝนเล็กน้อย หรือมีฝนนิดนึง หรือฝนประปรายนะคะลูกนะ ต่อไปเขาบอกว่า 气温18度到24度นะคะ气温18度到24度นะคะ气温ในภาษาจีนนะคะ ตัวนี้จะแปลว่าอุณหภูมินะคะลูก อุณหภูมินะคะ十八นะคะ十八แปลว่าอะไร十แปลว่า10ปาแปลว่า8十八ก็คือ18นะลูกนะ ตู้แปลว่าองศานะคะ เต้าแปลว่าถึงนะคะ ลูกแปลว่าถึง24度24度二แปลว่า2十แปลว่า10四แปลว่า4 24ก็คือ24นะคะ ตู้แปลว่าองศานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้บอกว่าชิงไม้นะคะจินเทียนอินนะคะ โยเซียวหยี่นะคะ气温18度到24度นะคะ เชียงใหม่วันนี้ท้องฟ้ามันจะมืดครึ้มนะคะ แล้วก็มีฝนเล็กน้อยหรือฝนประปรายนะคะ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ 18 องศานะคะ ถึง 24 องศานะคะ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นเชียงใหม่ มาดูกัน รูปแรกนะคะ เป็นพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งพระธาตุดอยสุเทพนี่จะอยู่ที่เชียงใหม่ ถูกไหมคะ อุณหภูมิเรารู้ได้จากเครื่องวัดอุณหภูมิที่อยู่ด้านขวาของพระธาตุนะคะ และรู้ได้ไงว่าฝนประปรายก็คือมี รูปภาพด้วยนะคะ แต่ใน PPT เราซื้อมันจะไม่ชัด เพื่อความชัดเจนไปดูในหน้าที่ 17 นะคะ ต่อไปนะคะ ลูกต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเซียงก่างนะคะ今天多云นะคะเซียงก่าง今天多云เซียงก่างนะคะ ลูกในภาษาจีนคือฮ่องกงนะคะ今天แปลว่าวันนี้ โตหยินเราเรียนไปแล้วนะคะ ในบทที่1นะคะ โตหยินก็จะแปลว่า มีเมฆมากถูกไหมคะ หรือเมฆเยอะนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า气温20度到25度นะคะ气温20度到25度นะคะ气温ตัวนี้แปลว่าอุณหภูมินะลูกเนาะ20二แปลว่า2十แปลว่า10 20ก็คือ20นะคะ ตู้แปลว่าองศา เต้าตัวนี้แปลว่าถึงนะลูกนะ25 25แปลว่าอะไร二แปลว่า2十แปลว่า10五แปลว่า5 25ก็คือ25นะลูกนะ ตู้แปลว่าองศานะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้บอกว่า香港今天多云气温20度到25度นะคะ ฮ่องกงนะคะ วันนี้จะมีเมฆเยอะนะคะ หรือมีเมฆมากนะคะ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ 20 องศานะคะ ถึง 25 องศานั่นเอง รู้ได้ไงว่าเป็นฮ่องกง ก็จะมีตัวนี้นะคะ สถานที่บอกมา และก็จะเป็นเครื่องมือวัดอากาศ และก็จะมีอะไรเมฆเยอะนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อความชัดเจน หน้าที่ 17 นะคะลูก และสุดท้ายเขาบอกว่า เป่ยจิง今天刮风นะคะเป่ยจิง今天刮风เป่ยจิงก็คือเมืองหลวงของจีนนะคะ ก็คือปักกิ่งนะคะลูก จินเทียนแปลว่าวันนี้นะคะ กัวเฟิงคือลมแรงนะคะ เราเรียนไปแล้วนะ บทที่1นะคะ เป่ยจิงจินเทียนกัวเฟิงนะคะ ก็คือวันนี้ปักกิ่งนะคะ ลมแรงนะคะ ต่อไปโยต้าเฉวยนะคะโยต้าเฉวยคำว่าโยนะลูก ตัวนี้ในภาษาจีนแปลว่ามีนะคะ ต้าแปลว่าใหญ่นะคะลูกเฉวยตัวนี้แปลว่าหิมะนะคะ ต้าเฉวยก็คือหิมะใหญ่ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือพายุหิมะนะลูกนะ อีกความหมายหนึ่งก็คือพายุหิมะนะคะ โยต้าเฉวยก็คือมีพายุหิมะนะคะ หรือหิมะตกแรงก็ได้นะคะลูก ต่อไปเขาบอกว่าชีเวินหลิงเซี่ยอู่ตู้เต้าซานตู้นะคะชีเวินหลิงเซี่ยอู่ตู้เต้าซานตู้นะคะชีเวินคืออุณหภูมินะลูกนะ อุณหภูมิ หลิงแปลว่าศูนย์เซี่ยแปลว่าลง หลิงเซี่ยก็คือศูนย์ลงหรือต่ำกว่าศูนย์ความหมายก็คือติดลบนะคะลูกติดลบนะคะ อู่แปลว่า5ตู้แปลว่าองศานะคะหลิงเซี่ยอู่ตู้ก็คือติดลบ5องศานะคะ เต้าแปลว่าถึงนะลูกเนาะ ซานแปลว่า3ตู้แปลว่าองศานะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะบอกว่าเป่ยจิงจินเทียนกัวเฟิงนะคะวันนี้ ปักกิ่งลมแรงนะคะ โยต้าเฉชีเวินหลิงเซี่ยอู่ตู้เต้าซานตู้นะคะแล้วก็มีพายุหิมะขนาดใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็นอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ ที่ติดลบ3องศาติดลบ5องศานะคะถึง3องศานั่นเอง เรารู้ได้ไงว่าเป็นปักกิ่งนะคะ ก็จะมี ตรงนี้นะคะก็คือ กู้กงนะคะกู้กงนะคะแล้วก็จะมีที่วัดอุณหภูมินะคะแล้วอันนี้ถ้าหนูไปดูนะคะมันก็จะเป็นรูปของหิมะตกนะคะแล้วก็มีลมพัดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะดูได้ที่หน้า17นะคะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะหลังจากที่เราเรียนจบไปนะคะการบ้านของเราก็คือเราซื้อนะคะจะให้เด็กๆอะค่ะอ่าน และ แปลนะคะ บทความเรื่องเทียนชี่ยื่นเป้านะคะที่พูดถึงสภาพอากาศของ4สถานที่ด้วยกันนะคะให้เราซื้อฟังและ ให้เด็กๆแปลนะคะเอาตามความเข้าใจของเรา นะคะลูกการบ้านนะคะก็คือให้อ่านและก็แปลบทความเรื่องเทียนชี่ยื่นเป้านั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมีเรียนเพียงแค่นี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปเรามาดูเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราซื้อเอามาให้ดีกว่าค่ะ เกร็ดความรู้ในวันนี้นะคะก็จะมีอยู่4สถานที่นะคะที่เราได้กล่าวถึงนะคะในบทเรียนเมื่อสักครู่นะคะสถานที่แรกนะคะตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ เราเรียกว่าเสาชิงช้านะคะลูกเราเรียกว่าเสาชิงช้านะคะซึ่ง ตัวเสาชิงช้านี่นะคะลูกความจริงแล้วนะคะ ในอดีตเนี่ยเรียกว่าสะดือเมืองนะคะเพราะว่าตั้งอยู่ที่บริเวณลานคนเมืองของกรุงเทพนะคะใกล้ๆโบสถ์พราหมณ์นะคะซึ่งเสาชิงช้าเนี่ยก็มีอายุประมาณ236ปีแล้วนะคะก็คือมีตั้งแต่รัชกาลที่1นะคะ ซึ่งเสาชิงช้าเนี่ยปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นะคะไม่ใช่เสาต้นเดิมนะ เพราะว่าเสาต้นเดิมเนี่ย เกิดการหักไปแล้วหรือชำรุดผุพังไปแล้วนะคะก็เลยต้องทำการบูรณะใหม่นะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะเสาชิงช้าเนี่ยก็จะใช้ในการประกอบพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูในสถานที่ที่2นะคะ สถานที่ที่2ที่เรากล่าวถึงนะคะ ก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ซึ่งเป็นปูชนียสถานนะคะ คู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางมาเชียงใหม่เนี่ยต้องขึ้นไปนมัสการหรือกราบสักการะพระธาตุด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใครไปเชียงใหม่เนี่ย ไปเชียงใหม่แล้วนะคะ ไม่ได้ไปนมัสการหรือกราบไหว้เนี่ย เหมือนแบบมายังไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ ซึ่งความจริงเนี่ย พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยก็ยังเก็บพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุนะคะ ที่อยู่คู่ฟ้าคู่ดินของคนเชียงใหม่นะคะ มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเนาะ ต่อไปสถานที่ที่3นะคะ บางคนก็อาจจะคุ้น บางคนอาจจะไม่คุ้นนะคะ สถานที่ที่3ที่เรากล่าวถึงนะคะ ในบทเรียนของเราก็คือฮ่องกงนะคะ ฮ่องกงหรือชื่อที่เป็นทางการก็คือเขตปกครองพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่นะคะ ที่มีประชากรอาศัยอยู่เยอะพอสมควรนะคะ เพราะในฮ่องกงนะคะ ประกอบไปด้วยเกาะฮ่องกง เกาะลูน เขตดินแดนใหม่ แล้วก็เกาะต่างๆอีก 200 กว่าเกาะนะคะ ซึ่งเกาะฮ่องกงเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถมอบความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ รวมถึงธรรมชาติที่ถูกสร้างสรรค์นะคะ ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่แบบมีสีสันน่าดึงดูดด้วยนะคะ จึงทำให้ฮ่องกงนะคะ เป็นสถานที่ที่คนส่วนใหญ่นะคะ ชอบ และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะไปเที่ยวชมด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า เป่ยจิงหรือปักกิ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเมืองนะคะ ที่ขึ้นตรงต่อส่วนกลางนะคะ ของประเทศจีนหรือเป็นเมืองหลวงของจีนนะคะ ซึ่งปักกิ่งนะคะ ก็เป็นทั้งศูนย์กลางทางการเมืองนะคะ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ การศึกษาและการคมนาคมเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกด้วยว่าในช่วงแต่ละฤดูเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ฤดูด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะมีเวลาไม่ค่อยนานนะคะ ฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีฝนตกบ่อยๆ มีอากาศชุ่มชื้น ฤดูหนาวก็จะยาวนานหน่อยแล้วก็หนาวจัดเลยนะคะลูก และฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูที่สวยที่สุดนะคะ ในปักกิ่งนะคะ ซึ่งสถานที่ที่เราซื้อเอามาให้ดูนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประตูเทียนอันเหมิน จัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะ ซึ่งเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองนะคะ ของโลกด้วย ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของปักกิ่งนะคะ และของประเทศจีนด้วย กู้กงนะคะ ในภาพที่2นะคะ กู้กงก็คือเมืองต้องห้ามนะคะ เป็นกลุ่มโบราณ สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นะคะ ที่ครบแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น1ใน7ของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ ก็คือกำแพงเมืองจีนด้วยนะคะ ที่ยังอยู่ในปักกิ่งด้วยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ พระราชวังกู้กงนะคะ หรือพระราชวังต้องห้ามเนี่ย ที่เรียกว่าพระราชวังต้องห้าม เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ ไม่ได้เปิดให้ประชาชนคนธรรมดาเข้าชมนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้เปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ แล้วก็จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ในเล็กๆน้อยๆนะคะ ในบทเรียนที่เราซื้อเอามาแตกแยกนะคะ ให้พวกเราได้ดูกันนะคะ เอามายกตัวอย่างให้เราดูกันเนาะ เดี๋ยวบางคนจะงงว่า อ้าว สถานที่นี่มันคือตรงไหนอะ เราซื้อเอาอะไรมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอทบทวนการบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ การบ้านของเราก็คือให้หนูอ่านเทียนชี่ยื่นเป้า พร้อมแปลส่งเราซื้อด้วยนะคะ วันนี้ก็จะขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเจอกันใหม่อีกรอบนึง แล้วก็จะเรียนในส่วนของบทที่3นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือข้อคำถามนะคะ สามารถสอบถามเราซื้อได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดี